สวัสดีครับ สวัสดีชาว Honda Big Bike ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมทีมงาน Honda Big Wing อุบลราชธานีนะครับ ก็จะมานำเสนอ เจ้ารถจักรยานยนต์ CB 500F ปี 2022 นะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมรอบๆคันนะครับ วันนี้ทางร้านเราจะได้มาเป็นสีแดงและสีดำนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันนะครับ อันดับแรกสีแดงนะครับ เป็นสีแดงตัดดำนะครับ ผมสวยงามนะฮะ สีสวยงดงามมากนะครับ ตัวนี้ โดดเด่นนะครับ รถสไตล์ Naked Bike สำหรับ biker ที่ชอบขับขี่ในเมืองสะดวกสบายนะครับคล่องแคล่วนะครับ พาชมรอบคันนะครับ สีแดงนะครับตัวนี้ โอเคต่อไปสีดำครับ สวยดุนะครับ ตัวนี้ หล่อเข้มกันเลย สวยงามนะครับ สีดำตัวนี้เป็นสีดำด้านตัดสี เหลื่อมนิดนึงนะครับตัวนี้ โอเคสำหรับ 500F ปี 2022 นะครับ จุดเด่นเลยที่เปลี่ยนมาก็คือ จะได้เป็นโช้คหัวกลับหรือว่าโช้ค upside down นั่นเองครับ ปรับเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็น จานดิสเบรกคู่นะครับผม สังเกตดูนะครับ สวยงามมากนะครับ จะเป็น ตัวจับจานเบรกก็คือเป็น Radial Mount นะครับตัวนี้ สวยงามนะครับ ในราคาเท่าเดิมนะครับ 214,700 บาทนะครับ ได้ความคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถมาชมตัวจริงได้ที่โชว์รูม Honda Big Wing อุบลราชธานีได้เลยนะครับ ขอบคุณครับผม